สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Aon Retro Hifi นะครับ วันนี้นะครับเรามารีวิวกันกับตัวนี้นะครับ Tuner Technics เอส ที เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ นะครับ เสียงดีราคาถูก เรามาลองทดสอบกัน ตัวนี้เป็นปุ่ม power นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ตัวนี้เป็น muting นะ on off ถ้า off นี่ ถ้า on muting on นี่เวลาหมุนหาคลื่นนี่จะไร้เสียงซ่านะครับ นี่ off ครับ
ก้อนใหญ่ๆไอ้เบลเลอร์เบลเลอร์ไอ้ที่มันแบบซี่ที่มันแบบไอ้นี่
อันนี้เสาอากาศนี่เราใช้สายไฟเพียงเท่านี้นะ
สมโพธิอยู่หรือเปล่า ไม่รู้อยู่ไหนอะตอนนี้เพื่อนเข้าป่าอยู่ป่ะฮะเออแจ้งมา
ใจแทนที่เป็นลูกสาวของนายธีระไตรสรณกุลอดีตสส
มองเห็นสาวเธอ
บูทาบีทาเก้นยาสมุนไพรตราเชเอมยาสปีบโลชนิดน้ำเครื่องดื่มโอทีน้ำปลาร้าไหทองคำ
ที่อยู่ภายในบ้านของตัวเองนะครับเป็นห่วงไร่เป็นห่วงนา
My finest day is yet
นะครับถ้าระบบลำไส้สะอาด ขับถ่ายดี
สอบถามจากผู้อำนวยการการค้าต่างประเทศของไทยในกัมพูชานะคะก็มีการระบุออกมานะคะว่ามีการลงทุนในกัมพูชาอยู่บ้างค่ะอย่างเช่นธุรกิจสิ่งทอร้านค้า
ไม่อยากจะหยุดคำส่งของหัวใจ
ชายแดนค่ะโอ้โหก็เป็นการจับล็อตใหญ่
เตาแก๊สสองหัวราคาสามกลมหนึ่งแบน หม้อข้าวใหม่ระบบไอ้น้ำราคาสี่กลม
การการสู้รบที่เกิดขึ้นน่ะนะคะ
เสาอากาศนะสั้นๆพอ
ตรึงชายแดนได้ย้ำภูมะเขือ
ถ้า muting on ในเวลาหมุนหาคลื่นแล้วมันจะ ตัดสัญญาณเสียงซ่าไปเลยนะครับ
โอเคโครงการหาปี
ถนนสุขุมวิทสองฝั่งก็ยังเคลื่อนตัวได้ครับไม่มีปัญหา
นี่จอสอร้อยนะครับ
ก็ยัง ไม่มีปัญหาครับ
จะสามารถทำให้แบบในช่วงนี้หลังจาก
<laughs>
ต้องจบมาให้
ตรวจพบว่ากองกำลังกัมพูชาเปิดฉากโจมตีด้วยอาวุธเข้าใส่ในหลายพื้นที่ในเขตแดนของไทย
ซึ่งถือเป็นการละเมิดข้อ